ก็สวัสดีครับอยู่ผมอีกแล้ว โดยผมก็จะมาเล่นเกมอื่นนั่นแหละ โดยเกมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวซอมบี้ เอาชีวิตรอดแบบมันแบบ รายในการอะเอาง่ายๆ คือวิ่งแล้วยิงไปด้วย ไม่มีไม่มีค่าความหิว ไม่มีการครับของไม่มีอะไรใดทั้งสิ้น วิธีการเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆมากๆ เมื่อเรากด เอ้ยเมื่อเราเข้าไปเล่นปุ๊บ เราก็จะมีแค่ปืน แค่ไม่กี่บอกเท่านั้น ไม่กี่กระบอกเท่านั้น แต่ผมได้ไปซื้อมาก็เลยมีสองปืนนี้มาด้วย วิธีเก็บตังค์ในเกมนี้คือการที่เราต้องไปยิงซอมบี้เรื่อยๆ โดยซอมบี้ก็จะพุ่งมาหาเรานั่นแหละ คือวิธีเกมการเล่นเกมนี้มันง่ายเหลือเกิน แบบแทบจะไม่ต้องสอนเลยอะ โดยผมจะปิดเสียงคลิปนี้เอาเอ้ยเสียงเกมเอาไว้ เพื่อให้ผมพูดได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น
นี่รำคาญวะใครมึงเปล่าวะ
โดย ผมก็จะมาเล่นแค่ไม่กี่นาทีเหมือนเดิมเลย คลิปที่แล้ว สิบเอ็ด นาที โดยในตานี้ผมก็จะมาเล่นให้ครบถึงเวลาตามกำหนดเลย ซึ่ง เกมเกมนี้เราจะมีอาวุธหลายหลากหลายชนิดให้เลือกซื้อ ตัวอย่างก็เช่นปืนพกพวกนี้ Desert Eagle เป็นปืนที่แรงที่สุด และปืนที่เบาที่สุดคือเหล่าปืนพกพวกนี้แทบจะไร้ประโยชน์เลยด้วยซ้ำ ปืนกลเป็นหน่วยเป็นกลุ่มปืนที่ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์แต่ค่อนข้างดี ดีในช่วงที่ต้องกัดกวาดซอมบี้แบบเป็นกลุ่ม แต่ยังไงซะก็มีตัวเกาะมาอยู่ดี มาลูกซองเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะดีดีมากๆด้วย โดยเฉพาะอันท้ายสุดที่ราคาแพงที่สุดคืออันนี้ มันจะยิงรัวพอที่เราจะสามารถฆ่าซอมบี้แบบเป็นหมู่ได้ โดยเกมนี้จะมีอยู่หลายอาวุธหลายรูปแบบแม้กระทั่งอาวุธระยะประชิดธนู ลูกระเบิด เต็มไปหมด มา เริ่มกันเลย โดยหมดนี้เมื่อเราเดินข้ามกรวยสีเหลืองๆพวกนี้ไปแล้ว ซอมบี้ก็จะออกมา ใช่ แค่นี้แหละ ยิ่งยิ่งกรวยไหนมันอยู่ใกล้ทางออกมากเท่าไหร่ ซอมบี้ก็จะเยอะขึ้น พวกคนสุดท้ายเนี่ยซอมบี้ก็จะออกมาเยอะมากๆ เป็นพวกประเภทสิบๆเลย ซึ่งกว่าจะฆ่าได้ โอ้จำนวนมากเลย โดยเกมนี้ซอมบี้ก็จะมีอยู่หลายชนิดไปอย่างมาก มีพวกมีเกราะ พวกมีเกราะ พวกวิ่งเร็ว แล้วก็พวกถืออาวุธ แล้วก็พวกคลาน โดยพวกที่มีอาวุธนั้นถือว่าเป็นตัวที่อันตรายมากๆ เนื่องจากว่ามันสามารถตีเราตายได้ภายในไม่กี่ช็อต ถ้าเกิดว่ามันยิ่งวิ่งมาด้วยเนี่ยมันยิ่งอันตรายเลย เพราะว่าเราจะไม่เราจะยิงได้ยากขึ้นในขณะที่เรากำลัง reload อยู่ เมื่อมันถือมันคล้องกับอาวุธปุ๊บจำไว้ให้ดีตีมันออกให้ไวที่สุดโดยการกด มันจะเป็นรูปตีนเนี่ย อ๋อเนี่ยมาละพวกซอมบี้พวกนี้ โดยซอมบี้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวเลย มีทั้งซอมบี้ทหารไอ้พวกซอมบี้ทหารนี่แหละตัวเกาะ ซอมบี้ทหารซอมบี้หน่วยสวาทแล้วก็ซอมบี้วิ่ง พวกซอมบี้วิ่งก็เป็นพวกซอมบี้ปกตินั่นแหละ มีหลายรูปแบบเลย ตำรวจก็มี อ่าเนี่ยโอ้ อ่าเรียบร้อยตาย แต่เจ๊ก็มาดิ ตาตา ตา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  โดยเกมนี้จะไม่มีการมาแบบเป็นเวฟนะ ในโหมดนี้นะ แค่โหมดนี้แค่นั้นแหละ โหมดอื่นแม่งมาเป็นเวฟมาเป็นสิบ ฆ่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มา ตายเกลี้ยงได้เวลาไป โอ้มาอีกแล้วตายซะ การที่เราซ้ำศพไปเรื่อยๆนั้นเราก็ได้ได้ตังค์มาด้วย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมต้องรีบปิดเกมเอ้ยไม่ใช่ปิดฉาก ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงชิบหายแน่นอนมา เออเกมนี้เพิ่มจริงข้างในก็ยังจะดี ขอชีวิตเหรอตายซะ มันดิ อ๋อเนี่ยพวกซอมบี้ขาด เกมนี้ ค่อนข้างสมจริงอยู่เรื่องนึงก็คือยิ่งเรายิงส่วนนั้นของมันมากส่วนนั้นของเราซอมบี้มากเท่าไหร่ พอมันขาดปุ๊บมันก็จะไม่สามารถใช้ส่วนนั้นได้ แต่อย่างน้อยมันก็ใช้มือหรือแขนที่มันขาดของมันในการฆ่าเราได้อีก ใช่ซึ่งของพวกนี้สู้ยาก ค่อนข้างยาก ยิงขาก็ไม่ตายยิง ยิงตัวก็กว่าจะตาย ต้องยิงหัวอย่างเดียว ยิงหัวก็ทำได้แค่บางพวกเลยล้มเท่านั้นแหละ ทำยังไงไม่รู้ถึงจะทำ damage ให้มันตายได้ ซึ่งแต่ละปืนก็แพงไปเช่นกันด้วย โดยเฉพาะปืนที่ผมใช้อยู่นี่เป็นปืน Barrett ซึ่ง เป็นราคาเป็นของที่ราคาแพงที่สุด ราคามันโคตรสูงเลยหมื่นประมาณหมื่นเลยโอ้ยพวกซอมบี้กระบอง อืมยิงไปเออโอ้ย ยี่โด มาเยอะเกินไปแล้ว นี่หนึ่งดอก ตายตายซะมาเนี่ย เออเออตายตายตายหนึ่งโอเค ก็ตายหมดแล้วเนาะ ไปกลวยต่อไป อย่าให้พวกตัวกระบองมันถึงตัวเราได้ ไป อย่าให้พวกมันมาถึงเราได้เป็นขาดไม่งั้น เรามีโอกาสตายได้โอเคซึ่งในเกมนี้เราจะไม่ได้มีแค่ชีวิตเดียวแต่เราจะมีหลายชีวิตเลย แต่เมื่อเราตายอาวุธหลังของเราจะมีบางอันที่หายไป ตัวอย่างก็อาวุธที่เราใช้ในด่านนั้นอ่ะเมื่อมันเป็นสีเหลืองปุ๊บก็คือสรุปว่าเราได้ใช้มันไปเยอะหลายตาแล้ว มันก็จะพังในตอนที่เรา ในตอนที่เราไอเนี่ย ตอนที่เราตาย โอเคตัวสุดท้ายแล้วเราข้างหน้าคือวงที่เป็นทางออกของเราเดินไปปุ๊บซอมบี้มันมาแหลกแน่นอน ถอยไว้ก่อนเลยถอยไว้ก่อนเลยไม่มันมาแล้ว เฮกช็อต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าใกล้เข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ฉันจะไม่ยอมเด็กมันเข้าใกล้ฉันได้อย่างนั้นหรอกโอ้แพ้เลยกู ไป โดยผมปรับเสียงเบาไว้เพราะอะไรก็เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะดังเลยแหละ เสียงเกมเนี่ย เมื่อเปิดเต็มแล้วนะ แม้แต่ไม่กินนักก็ยังดังอยู่ดี ซึ่งนี่ไงเราผ่านแล้ว เมื่อไปถึงปุ๊บ รอสักพักหนึ่งเกมก็จะขึ้นว่าเกมเคลียร์แล้วแล้วเราก็ได้ตังค์มา นี่ไง ฆ่าไปสามเอ้ยอ๋อจำนวนกระสุนทั้งหมดที่เรายิงออกไปเราฆ่าไปสองร้อยสิบสี่ตัว ฝูงซอมบี้ทั้งหมดสิบฝูง โอ้ ตังค์น้อยยังเลย ไม่พอซื้ออ่ะเอาไงดี นูเหรอ กระจอกเกิน แต่ก็เอามาเถอะ แต่ว่าช่วยเราได้แค่บางเรื่องนะ แค่บางเรื่องอะนะ มา ต่อไปก็เปลี่ยนอาวุธเป็นลูกซอง ซึ่งไอ้ลูกซองนี้มัน reload ค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นผมขอใส่เป็นพวกนี้ก่อนเลยแล้วกัน ไม่เอาสิ เราเปลี่ยนเป็นกระสุนไฟไปหมดให้หมดเลยก็ได้ เพราะกระสุนไฟมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันโดนเป็นกลุ่มแล้วมันทำ damage เรื่อยๆทำให้เราไม่จำเป็นที่ต้องใส่กระสุนอยู่ตลอดเวลา โดยผมจะเล่นจนกว่าผมจะได้ปืน เอ ทเวล มา แน่จริงก็ไม่ดีพวกวินไม่กลัวเลยนี่แน่ เออตายตายไปในสอง hit kill เออเออ ทำไมมาเยอะจังวะ ยิงเออไป เดินไปไหนเดินไปไกลแล้วนี่หว่ามา พยายามไม่ตายให้ได้ ไม่นะกระสุนหมดแล้วยิงมัน ยิงมันเทสก็ได้ ยิงหัว ยิ่งอาวุธ damage แรงยิ่งยิงโดนก็ยิ่งดีสินะ ตาย โอ้ เออบางทีซอมบี้บางตัวนี่ก็รอยธนูเต็มตัวเลยนะน่ะ เพราะยิงไปก็กะวันจะตายโอ้ยเรียบร้อยโดน damage แล้วกู เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงเอ้ยเป้ ตายยากแท้ โอ้ยกูยอม เปลี่ยนปืนดีกว่า โอเคได้ตังค์เท่าไหร่โอ้เนี่ยใช้แค่อาวุธนี้ ก็ดีพอแล้ว เออปืนนี้กี่แม็กวะ สามแม็ก ของดีอยู่ อืม ไอ้นี่ก็น่าสนใจเว้ยแต่ไอ้นี่ก็ค่อนข้างที่จะดีกว่านะ มาเอามาใช้เถอะ เอามาลองแทนไอ้นี่ไปก่อน แทนเอทูไปก่อนเพราะเดี๋ยวก็ต้องเก็บตังค์ซื้อในอนาคตแต่แหละนะ กระสุนปืนนี้จะน้อยหน่อย เออแต่มันยิงรัวได้นั่นแหละข้อดีที่จำเป็นมาก มาบาเลย แพ้ว ซึ่งมันจะได้ตังค์เรื่อยๆซึ่งนั่นแหละข้อดีของปืนไฟด้วย ปืนไฟของดี เป็นยิง damage ซึ่งนั่นก็หมายความว่าปืนนี้ยิงหัวไม่ตายแน่นอนกระสุนพวกนี้ ซึ่งกว่าจะยิงหัวโดนหัวโดนตายนานนานเลย ปืนนี้ทะลุเกราะร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไฟเนาะ มันก็ทะลุเกราะอยู่แล้ว ต้องรีบผ่านดาวยิงด่วนเลย เพราะเวลาคลิปก็เหลือแค่สี่นาทีแล้วสินะ ยิง และจิงก็มาสีพวกเวน อยากได้ปืน เอ วี ทู สิบไว้ยิงหน่อยที่โอเคมา ซอมบี้เต็มไปหมดเลยอย่าใกล้กูไอ้ กลัว กลัวอยู่ เฮ้ยอย่าลุกขึ้นมาเลย เผาไม่เผาเผาเผา ตังฟรี เผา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 ยิงผมให้หมด ตังฟรี โอ้โห รีโหลด มาในจริงก็มาอีกดิมาอีก ไม่กลัวโว้ย เออเออ มาดิมาดินี่ห้าวเว้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มโดน damage แล้ว เฮ้ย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 โคตรเยอะเลย แล้ว อ่าเดี๋ยวแหละข้อดีของปืนไฟ มีเรามีตัวรอบข้างเต็มไปหมดตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนผมจะไม่ยอมแพ้ให้ได้เลยมาอุ้ยเหลือสองนาทีแล้ว เหลือสองนาทีครึ่งแล้ว reload ปืนไปเลยมา เออตายแล้วมาบุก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  เฮ้ยยิง ถอยแม่งเลยอย่าอย่าเข้ามาใกล้กู เฮ้ยเข้ามาใกล้พื้นที่เกินไปแล้วมา reload เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินยิงถอยเลยยิงถอยเลย โอ้ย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  เป็นบ้าเลยนะเนี่ย เอาจริงๆผมก็น่าจะต้องจบแบบละครไทยนั่นแหละ ตัดจบ จบแบบเป๊ะ อือฮึ เพราะสาเหตุเดียวเลยคือ เดี๋ยวถ้าเกิดเวลาเวลาคลิปผมเยอะเกินไปเนี่ยผมจะไม่สามารถลงคลิปได้ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหากับผมมาก ส่วนผมจะต้องทำไปหลายเทคเลยแหละกว่าจะได้เกิด มาตายให้หมดตายให้หมดต้องรีบไปละ ยิง reload ไหนมาอีกไหมมาอีกแล้ว ยิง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  ไปมึงออกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเกือบเป็นบ้าตายแล้วทีนี้ อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้กู เดี๋ยวกูเล่นตัดจบเป็นละครไทยไปเลย เดี๋ยว ถ้าถามว่าชื่อเกมชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน ข้อมูลคลิปนี้ก็แล้วกัน หรือ description อะไร ไป มาเร็ว จะต้องจบต้องจบให้ได้ด้วยเว้ย โอ้ยซอมบี้มึงเฮ้ยน่าสงสารชิบหายเลย ไปตายแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อีกโอเคจบเกมแล้วก็ สำหรับในคลิปในวันนี้ครับก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ ก็บ๊ายบายครับก็จะลงคลิปแค่ครั้งเดียวต่อวันนั่นแหละ วันพรุ่งนี้ยังมีหลายอย่างที่ต้องทำ